ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สวนครูอามนะครับตอนนี้อยู่เวลาประมาณกี่โมงนะ
ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วครับ
เกือบห้าโมงเย็นนะครับตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกับครูอามนะครับเป็นเจ้าของสวนทานตะวันที่ทุกท่านได้ถ่ายรูปไปนะครับ
ครับ
ของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ครับผม
ตอนนี้สวนเราอยู่ตรงไหนครูอาม
อยู่ที่บ้านหนองผือนะครับตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับตัวนี้ครับ
เรามีจุดเด่นจุดไหนที่ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะ
ก็สังเกตจากข้างทางเอาครับหลายๆคนมาก็สังเกตไม่ค่อยเห็นครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่นะครับตรงข้ามทางเข้าวัดบ้านหนองผือนะครับผมตรงข้ามทางเข้าเลยครับสังเกตง่ายๆจะมีป้ายใหญ่ของทางเข้าบ้านหนองผือแล้วก็ตรงข้ามกันก็จะมองมาก็จะเห็นเลยครับทุ่งทานตะวันตรงนี้ครับครับผม
หลายท่านหลายท่านถามเข้ามาว่า เวลาเราเข้ามารับชมสวนมาถ่ายรูปถ่ายภาพนี่เรามีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับผม
ถามว่าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมอ่ะครับ
ครับอ่าในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับทางสวนเราไม่ได้เก็บนะครับแต่ว่าทางสวนเรามีการตั้งกล่องรับบริจาคครับก็เป็นการสานฝันนะครับให้กับทางสวนให้กับตัวผมเองนะครับก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟตามกำลังศรัทธานะครับตตัวนี้ก็ไม่ได้บังคับกันนะครับตัวนี้ครับส่วนค่าน้ำค่าไฟก็ทางสวนก็ค่อนข้างหมดค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะครับในการรดน้ำทานตะวันเนี่ยทุกวันตั้งแต่ระยะปลูกนะครับเตรียมแปลงปลูกขึ้นมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยแล้วก็จนมาถึงมันออกดอกตัวนี้ใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนกว่าครับตัวนี้ครับ
สรุปก็คือเราไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแต่ว่า
ใช่ครับ
เราจะให้ช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ครับตามกำลังศรัทธานะครับตาม
อ่าครับตามที่ที่ที่ใครอยากให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ไปบังคับ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับตัวนี้ครับใช่
อ่าแล้วก็เงินที่ส่วนที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะมาดูแลสวนแล้วก็ปรับปรุงสวนในในปีต่อไปอ่าอาจจะมีโครงการปลูกหลายๆอย่างนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับในที่นี้ครับก็เป็นการทดลองปีแรกด้วยนะครับว่าอ่าดูอ่าดูก่อนครับว่าศึกษาข้อมูลว่านะครับทานตะวันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับตัวนี้ครับมันปลูกได้ถึงเดือนไหนครับแต่ถ้าถึงเดือนอ่าที่เป็นฤดูฝนอย่างเงี้ยถ้าปลูกไปนะครับฝนฝนมากอย่างเงี้ยครับต้นอาจจะล้มได้หมดนะครับเขาก็เลยไม่นิยมปลูกให้ถึงแบบอ่าช่วงฝนตกหนักครับครับ
แล้วในในสวนเราเนี่ยเราเราปลูกกี่สายพันธุ์ของทานตะวันที่เราเราสั่งเข้ามาเนี่ย
ก็ตัวนี้ทางสวนปลูกทดลองปลูกสองสายพันธุ์นะครับก็เป็น Pacific Acora หกนะครับก็พันธุ์ดอกใหญ่ครับตัวนี้ครับที่สามารถเอ่อขายเมล็ดได้แล้วก็กินเมล็ดได้นะครับก็คืออบอบกินนะครับผมตัวนี้ครับ
อ่านะครับแล้วก็อยากขออ่าขอความกรุณาจากทุกท่านนะครับที่ที่เข้ามาถ่ายรูปนะครับ
ครับ
คือดอกเราเราเราไม่อยากให้จับหักแล้วมันมันถ้ามันหักมันเสียทรงทรงเนาะถ่ายรูปถ่ายอะไรเราไม่ว่าหรอกแต่ว่าอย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 ่าไปหักดอกหักอะไรนะครับ
ครับ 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 <chuckles> ครับ
ครับก็ฝากไว้แค่แค่นี้นะครับแล้วทีนี้เราจะมีการแปรรูปหรือเปล่าไอ สำหรับ
ทานตะวันใช่ไหมครับ
ทานตะวันของเรา
ครับก็อันดับแรกก็จะดูที่ผลผลิตก่อนนะครับว่าอ่าเมล็ดมันนะครับที่แห้งไปนี้ว่ามันจะเป็นเมล็ดที่ใหญ่ขนาดไหนตามที่เราเอามาปลูกไหมนะครับอันนี้จะดูก่อนถ้ามันใหญ่นะครับเราก็จะมีการคัดไซส์นะครับคัดไซส์คือใหญ่เนี้ยเราจะไปทำการลองอบดูครับอบดูทดลองการอบนะครับแล้วก็ถ้ามันโอเคมันมันได้กินได้นะครับเราก็จะทำเป็นแบรนด์นะครับทำเป็นแบรนด์ก็จัดจำหน่ายขายครับ ครับในส่วนหนึ่งก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์ในการปลูกต่อครับหรือสำหรับคนที่สนใจนะครับก็นะครับให้ติดต่อเข้ามากับทางสวนนะครับตัวนี้ครับ
ถือว่าเป็นชาอ่าเป็นการช่วยอุดหนุนของทางสวนอีก
ใช่ครับตัวนี้
อ่าทางหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ไปกดไลค์กด Subscribe พอดี
ครับ
ทำช่อง YouTube ชื่อช่องอะไรนะครู
ก็ช่องครูอาร์ม channel ครับผม
เข้าเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับนะสำหรับ
ครับครับ
ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ
ครับผม ครับ
จุดท่องเที่ยวสามารถเส้นทางนี้สามารถขึ้นไปไหนได้บ้างครู
ก็โดยเส้นทางเส้นบ้านห้วยจันทร์นะครับก็มาจากนะครับบ้านกับกระเบานะครับตรงก็ตรงมาเรื่อยๆครับผมก็จะมีที่เที่ยวคือน้ำตกห้วยจันทร์ครับอ่า อ่างเก็บน้ำเขื่อนตะจูก็ไปได้ครับอ่างเก็บน้ำห้วยทานะครับแล้วก็ติดอ่างเก็บน้ำห้วยทาก็จะมีวัดลานขวดสาขาสองนะครับอยู่ตรงนั้นอยู่ที่บ้านนนตูมครับ ครับหลังจากออกจากเส้นเส้น ไปทางนั้นห้วยทาก็จะไปทะลุบ้านหนองบัวเรนไปเที่ยววัด วัดสำโรงเกียรติแล้วก็น้ำตกสำโรงเกียรติได้ครับเส้นนี้ครับมันก็ทะลุเชื่อมกัน
ครับผม อ่าฮะก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่เข้ามารับชม แล้วก็ผ่านมา
ครับ
เส้นทางนี้ก็สามารถแวะเข้ามาถ่ายรูปถ่ายภาพกันได้นะครับนี่ก็ทางสวนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกด
ครับ ครับ
subscribe ครับช่องครูอาร์ม
ครับ
channel แล้วก็ช่องแจ็คสามคนด้วยขอบคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ